สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่องโคนันกัน เป็นอนิเมะแนวสืบสวนสอบสวน อยู่กับผม NOnTok รับหน้าที่เป็นคนสปอย แหลกลานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับผม เปิดเรื่องมาโคนันตื่นจากที่นอน โคนันได้ย้ายมาอยู่ที่สำนักงานนักสืบโมริโคโกโร่แล้วเรียบร้อย พอตื่นจากที่นอนก็ลุกไปแปรงฟัน โคนันคิดถึงเรื่องชายชุดดำว่านี่ก็ผ่านมา3วันแล้ว ยังไม่มีข่าวคราวของเจ้าพวกนั้นเลย โคนันเดินลงมาชั้นล่าง และเปิดห้องของนักสืบโมริโคโกโร่แล้วก็พูดว่าเนี่ยนะยอดนักสืบอย่าว่าแต่ว่าจะหาข่าวของพวกนั้นเลย ไม่มีใครมาจ้างแง่ๆโมริโคโกโร่กำลังดูรายการทีวีของไอดอลโอกิโนะโยโกะจังอยู่ ฉากก็ตัดมาที่โรงเรียนของโคนัน โคนันได้เข้ามาเรียนกับเด็กๆ เนื่องจากเขาตัวหดเล็กลง ก็เลยได้มาเรียนกับเด็กๆ พอเลิกเรียนก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาหาโคนัน แล้วก็บอกว่าเพิ่งจะย้ายมาใหม่คงจะเหงาใช่ไหมล่ะ พวกอายุมิจะเป็นเพื่อนให้เองนะโคนันก็ตอบกลับไปว่าเปล่าพี่เอ้ยคือฉัน แล้วก็มีเด็กตัวใหญ่คนหนึ่งพูดแทรกเข้ามาว่านี่นายจะไม่ทำตามที่อายุมิบอกใช่ไหมแล้วก็มีเด็กอีกคนหนึ่งพูดอีกว่าใช้กำลังแบบนี้ไม่ดีนะครับเกนตะคุงเด็กตัวใหญ่ที่ชื่อเกนตะคุงตวาดใส่มิซึฮิโกะว่านายมีปัญหาหรือไงมิซึฮิโกะอายุมิก็ห้ามเด็ก2คนนั้นที่กำลังจะทะเลาะกันระหว่างนั้นโคนันก็รีบวิ่งหนีไปเพราะใช้ข้ออ้างว่ากำลังยุ่งอยู่จากก็ตัดมาที่บ้านของด็อกเตอร์อากาสะโคนันคุงก็บ่นว่าสภาพแบบนี้คงหาตัวพวกองค์กรชุดดำไม่เจอแน่ๆเลยด็อกเตอร์ก็บอกว่าใจเย็นนะชิจิคุงถ้าใจร้อนความลับที่ว่าเธอคือคุโด้ ชิจิแตกแล้วก็จะทำยังไงกันโคนันก็ตอบกลับไปว่ารู้แล้วล่ะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่คนรอบข้างจะอันตรายไปด้วยใช่ไหมแล้วด็อกเตอร์ก็บอกว่าอ๋อจริงสิรันคุงมาหาฉันเมื่อวานนี้ ชิจิวันนี้ไม่ไปโรงเรียนค่ะรู้สึกว่าจะไม่ได้กลับบ้านด้วยหนูว่าจะไปแจ้งตำรวจดร.อากาสะก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนไม่เอาน่าเขาน่าจะเข้าไปยุ่งกับวุ่นวายคดีแปลกๆอะไรสักอย่างไม่ต้องห่วงหรอกอีกสักพักเขาก็คงจะกลับมาเองแหละด็อกเตอร์บอกฉันพยายามกลบเกลื่อนให้แล้วแต่จะปิดได้นานแค่ไหนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละสักพักด็อกเตอร์ก็พูดว่าอ๋อจริงสิแล้วก็วิ่งไปหยิบเอาอะไรสักอย่างและสิ่งนั้นก็คือเครื่องแปลงเสียงรูปหูกระต่ายคนนั้นพูดออกมาว่า <laughs> สำนักงานนักสืบแบบนั้นคงจะไม่ได้ใช้หรอกมั้งฉากก็ตัดมาที่สำนักงานนักสืบโมริโคโกโร่เด็ก3คนที่อยู่โรงเรียนประถมเดียวกับโคนันคุงได้แอบมาที่สำนักงานนักสืบโมริโคโกโร่เพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนกับโคนันคุงให้ได้สักพักก็มีรถยนต์ขี่เข้ามาแล้วก็มีคนลงจากรถเป็นผู้หญิงพอเด็ก3คนนั้นเห็นก็ตกใจแล้วก็อุทานว่าอ้าคนคนนั้นสักพักผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นไปที่สำนักงานนักสืบโมริโคโกโร่แล้วก็กดกิ่งโมริโคโร่ก็เปิดประตูแล้วก็พูดว่าสวัสดีครับนี่สำนักงานนักสืบโมริโคโกโร่สำนักงานนักสืบโมริปิดทำการแล้วถ้าจะจ้างแล้วก็ไว้มาใหม่ พรุ่งนี้คุณหรือว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือโอกิโนะโยโกะจังนั่นเองโมริโคโกโร่ถึงกับตกใจแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ห้องแต่งตัวอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะไปแต่งหล่อนั่นเองครับผมท่านผู้ชมแล้วก็พูดขึ้นมาว่ามีเรื่องทุกข์ร้อนสินะครับคุณหนู โคนันทำหน้ากวนๆแล้วก็บอกว่านี่มันใครกันล่ะเนี่ยและแล้วม่านคดีก็ได้เปิดขึ้นโอกิโนะโยโกะจังไอดอลสาวได้พูดถึงรายละเอียดคดีให้กับโมริโคโกโร่ฟังว่าเธอโดนคนจับตามองในบางครั้งที่เธอกลับถึงห้องสิ่งของบางอย่างก็เปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของมันบางทีก็มีจดหมายที่แอบถ่ายรูปเธอส่งมาที่ห้องยังมีโทรศัพท์โทรมาโดยไม่มีคนพูดเป็นประจำทุกวันโมริโคโกโร่ด้วยความโกรธก็เลยพูดออกมาว่าแกนะแกทำไมทำกับคุณโอกิโนะอย่างนี้ผู้จัดการของโอกิโนะพูดแทรกเข้ามาว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สืบแบบเป็นความลับนะครับโมริโคโกโร่ก็ตอบกลับไปว่าทราบแล้วครับผมจะสืบอย่างเป็นความลับก็ได้ขอชื่อที่อยู่กับเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับแล้วก็ช่วยเซ็นชื่อตรงนี้ด้วยนะครับโอกิโนะโยโกะจังตอบกลับไปว่าค่ะโมริโคโกโร่พูดเสริมขึ้นมาอีกว่าอย่าลืมเขียนว่าให้คุณโมริโคโกโร่นะครับแล้วก็หัวเราะแบบโรคจิตโรคจิต จากนั้นโมริโคโกโร่และโอกิโนะโยโกะจังโมริรันรวมถึงตัวโคนันคุงแล้วก็ผู้จัดการก็ได้มาที่ห้องของโอกิโนะโยโกะจังซึ่งอยู่ชั้นที่ 25 แล้วก็ยังมีเด็ก 3 คนที่แอบขึ้นหลังรถของผู้จัดการตั้งแต่หน้าสำนักงานนักสืบโมริตามมาด้วยพอมาถึงห้องโอกิโนะจังก็เปิดห้องแล้วก็ตะโกนร้องออกมาด้วยความตกใจ แล้วเด็ก 3 คนนั้นก็ขึ้นตามมาด้วยแล้วก็ร้องตกใจเหมือนกัน เมื่อโคนันเห็นก็พูดออกมาว่าพวกนายโมริโคโกโร่ก็วิ่งเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ร้องตกใจฮะเมื่อห้องเปิดขึ้นทุกคนในห้องก็เห็นแล้วก็ตกใจพร้อมกันมีศพอยู่ในห้องของคุณโอกิโนะโยโกะจังนั่นเองตำรวจก็ได้มาที่เกิดเหตุสารวัตรเมงุเระก็พูดขึ้นมาว่าเข้าใจละงั้นตอนที่พวกนายกลับมาผู้ชายคนนี้ก็ถูกฆ่าตายอยู่แล้วสินะโอกิโนะตอบค่ะสารวัตรเมงุเระก็พูดขึ้นมาว่าแล้วที่อยู่ด้วยกันในตอนนั้นก็คือโมริโคโกโร่พูดผมโมริโคโกโร่ครับสารวัตรเมงูเระสารวัตรเมงูเระก็พูดในใจว่าให้ตายสิทำไมต้องเป็นหมอนี่ก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าโมริโคโกโร่และสารวัตรเมงูเระแต่ก่อนเคยทำงานร่วมกันสารวัตรเมงูเระพูดขึ้นมาว่าดูเหมือนในห้องนี้จะร้อนจังนะครับปกติเปิดมิเตอร์แรงขนาดนี้เสมอเหรอครับโอกิโนะโยโกะตอบไม่อะค่ะไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะคะตอนที่ออกจากห้องฉันว่าฉันปิดเรียบร้อยแล้วสารวัตรเมงูเระแปลกนะครับโคนันคุงที่แปลกนะครับมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับสารวัตรถึงจะไม่มากแต่ว่ารอบๆศพนั้นมีรอยเปียกๆอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เก้าอี้เนี่ยห้องถูกค้นซะจนกระจุยแบบนี้แท้ๆแต่มีเก้าอี้เท่านั้นที่ยังตั้งอยู่ได้ห้องนี้คงจะร้อนเกินไปที่จะอำพรางเวลาตายของศพหรือยังไงกันเนี่ยพอรู้ตัวอีกทีโมริโคโกโร่แล้วก็สารวัตรเมงูเระได้ยืนอยู่ข้างหลังโคนันแล้วโคนันด้วยความเผลอตัวก็หัวเราะออกมาว่า <laughs> แล้วก็ชี้ไปที่หน้าอายุมิแล้วก็พูดว่าไม่ได้สิเด็กๆโมริโคโกโร่ก็ตอบกลับไปว่าแกนั่นแหละแล้วก็ทุบหัวโคนันไปเป้งหนึ่งสารวัตรเมงโกเระเดินไปที่ศพแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานว่ารู้สาเหตุการตายแล้วหรือยังเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตอบสารวัตรเมงโกเระว่ามันจะเป็นมีดเล่มนี้แหละครับสารวัตรที่เป็นสาเหตุการตายของเขาสารวัตรเมงโกเระถามโอกิโนะโยโกะว่ามีดเล่มนี้เป็นของคุณใช่ไหมโอกิโนะตอบค่ะผู้จัดการพูดขึ้นหรือว่าคุณสงสัยโอกิโนะโยโกะสารวัตรเมงโกเระพูดคุณเคยเห็นผู้ตายหรือเปล่าผู้จัดการพูดตอบสารวัตรว่าถ้าไปดูใกล้กว่านี้แล้วก็เดินมาที่ใกล้ๆศพพร้อมกับ โอกิโนะโยโกะก้มดูศพ แล้วก็ได้ลื่นดูเหมือนจะเป็นเลือดของผู้ตายระหว่างที่ล้มนั่นเองมือของผู้จัดการก็ได้ไปหยิบอะไรที่หัวของผู้ตายสักอย่างจังหวะนั้นโคนันก็ได้สังเกตเห็นสารวัตรมิวเลสถามว่าเป็นไงเคยเห็นไหมผู้จัดการตอบกลับไปว่าขอโทษครับผมไม่เคยเห็นเขาหรอกครับโคนันก็พูดในใจว่าอะไรกันนะเขาหยิบอะไรไปกันนะหลังจากนั้นผู้จัดการก็หยิบของที่หยิบออกจากศพหยิบใส่กระเป๋าซึ่งของนั้นก็ตกลงพื้นโคนันก็เลยวิ่งไปดูว่ามันคืออะไรสรุปแล้วมันคือเส้นผมโคนันเลยพูดในใจว่าทำไมผู้จัดการต้องซ่อนด้วยหรือว่าคนร้ายจะเป็นสารวัตรเมงโกเลพูดการฆาตกรรมในห้องที่ปิดตายถ้าอย่างนั้นคนร้ายก็น่าจะเป็นเจ้าของห้องนี้โอกิโนะโยโกะอะไรกันเล่าฉันไม่ใช่ฆาตกรนะโมริโคโกโร่พูดเสริมโอกิโนะโยโกะจริงด้วยครับสารวัตรแค่มีกุญแจห้องจะเป็นคนร้ายได้ยังไงธรรมดาแล้วเขาก็มีกุญแจสำรองไม่ใช่เหรอโคนันพูด โมริรันตวาดโคนันไม่ได้นะอย่าไปเกะกะเขาโอกิโนะโยโกะตอบกุญแจสำรองอยู่ที่คุณยามางิชิค่ะก็คือผู้จัดการของโอกิโนะโยโกะนั่นเองโมริโคโกโร่ก็เลยชี้ไปที่หน้าของผู้จัดการคนร้ายก็คือคุณนามามิชิคุณคงจะถูกคุณโอกิโนะโยโกะสลัดรักก็เลยอยากแก้แค้นเธอใช่ไหมสารวัตรเมงเละเฮ้เฮ้หลักฐานที่ว่าหล่อนไม่ใช่ฆาตกรล่ะโมริโคโกโร่คุณโยโกะที่ทั้งสวยแล้วก็น่ารักขนาดนี้จะเป็นฆาตกรได้ยังไงกันเล่าจริงไหมสารวัตรเมงเละอ๋อเหรอโคนันคุงงี่เง่าผู้จัดการพูดจริงอยู่ว่าที่ผมมีกุญแจสำรองแต่ผมทำหายไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะโมริโคโกโร่อย่าโกหกดีกว่าผู้จัดการของโอกิโนะผมไม่ได้โกหกซะหน่อยผมวางไว้ในห้องที่สถานีโทรทัศน์โอกิโนะโยโกะเรื่องนั้นฉันเองก็รู้ค่ะมันเป็นเรื่องจริงนะคะโมริโคโกโร่แหมถ้าคุณโอกิโนะโยโกะพูดอย่างนั้นแล้วก็โคนันคุงได้ไปตรวจสอบเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็พูดในใจว่ายังไงกันล่ะเนี่ยคดีนี้มันยังขาดเรื่องสำคัญอะไรไปโคนันคุงก็ได้ไปเจอกับหลักฐานเพิ่มเติมนั่นก็คือต่างหูก็เลยได้ไปสะกิดเสื้อสารวัตรแล้วก็บอกว่าสารวัตรครับนี่ใต้โซฟานั้นน่ะมีอะไรอยู่ด้วยแหละโมริโคโกโร่เด็กๆนะไปไกลๆเลยโคนันคิดในใจหน่อยแน่ทุกคนเห็นเราเป็นตัวยุ่งสินะจริงสิไอ้นี่ยังไงล่ะโคนันใช้เครื่องแปลงเสียงหูกระต่ายที่ด็อกเตอร์ให้มาปรับให้เป็นเสียงผู้ใหญ่แล้วก็พูดใส่เครื่องแปลงเสียงหูกระต่ายว่าสารวัตรครับใต้โซฟามีอะไรอยู่ด้วยนะครับสารวัตรก้มดูแล้วก็พบกับตุ้มหูสีทองโอกิโนะโยโกะบอกนั่นมันของคุณยูโกะนี่นาสารวัตรเมงโกเระคุณยูโกะเหรอคุณอิเซคาวะยูโกะที่เข้าวงการพร้อมกับฉันนะคะผู้จัดการส่วนตัวจะว่าไปหล่อนกำลังแค้นที่ โอกิโนะโยโกะจังแย่งบทนางเอกละครไปนี่นาโมริโคโกโร่คราวนี้ไม่ผิดแน่คนร้ายก็คืออิเซคาวะยูโกะไปจับมันเลยใช่ไหมครับสวัสดิ์เมงเระคงจะให้เป็นพยานที่สถานีเอ้ยไม่สิเอามาที่เกิดเหตุเลยดีกว่าโมริโคโกโร่ก็บอกพนักงานตำรวจว่าอย่างที่พูดนั่นแหละเร็วๆเข้าโมริโคโกโร่คิดในใจคนร้ายชื่ออิเซคาวะยูโกะต้องเป็นเธอไม่ผิดแน่ๆสารวัตรเมงโกเระคิดในใจดูจากสภาพที่เกิดเหตุแล้วคนร้ายน่าจะเป็นโอกิโนะโยโกะสิคนนั้นคิดในใจพฤติกรรมแปลกๆของผู้จัดการแล้วก็ร่องรอยประหลาดที่เหลือไว้ในห้องนี่มันอะไรกันนะเบี้ยนะมีพร้อมแล้วแต่จะวางแบบไหนดีล่ะเนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวคุณโยโกะมาที่เกิดเหตุคุณโยโกะก็โวยวายว่านี่อย่ามาล้อเล่นนะคดีฆาตกรรมที่เกิดในห้องของโยโกะก็น่าจะสงสัยโยโกะเขาสิฉันนะเพิ่งจะเคยมาที่นี่นะฉันไม่เกี่ยวซะหน่อยโมริโคโร่ชูหลักฐานแล้วก็บอกว่าแล้วทำไมไอ้นี่มาอยู่ที่ห้องได้ล่ะคุณโยโกะอ้าวนึกว่าหายไปไหนซะอีกคุณเป็นคนหาเจออย่างนั้นเหรอเนี่ยโมริโคโกโร่ไม่ใช่แค่ตุ้มหูหรอกผู้ดูแลที่นี่เขาก็ให้การว่าเห็นคนที่คล้ายกับคุณด้วยนะยูโกะแค่คล้ายๆเองนี่นาไร้สาระซะจริงๆขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะโมริโคโกโร่เดี๋ยวก่อนยังพูดไม่จบนะยูโกะน่ารำคาญจริงๆเลยแค่ต่างหูข้างเดียวคิดจะปรับปังว่าเป็นฆาตกรเลยหรือไงฉันน่ะงานยุ่งนะคุณแต่ก็คงไม่ยุ่งเท่ากับดาราอันดับหนึ่งอย่างคุณโยโกะหรอกนะแต่ว่าถ้ารู้ไปถึงหูนักข่าวแล้วก็ภาพพจน์ของหล่อนคงตกต่ำทันทีอาจจะว่างงานกว่าฉันก็ได้นะแล้วก็หัวเราะใส่คุณโยโกะโมริโคโกโร่ก็ฉุนแล้วก็โวยวายว่าหนอยก็มาว่าคุณโยโกะจากนั้นคุณยูโกะก็เดินไปเข้าห้องน้ำระหว่างนั้นคนนั้นก็ฉุดคิดขึ้นมาในหัวได้ว่าถ้ามองจากข้างหลังคุณยูโกะกับคุณโยโกะจะคล้ายกันมากโคนันก็เลยเรียกโมริโคโกโร่ว่านี่คุณลุงครับโมริโคโกโร่ก็เลยตอบกลับไปว่าแกนี่มันหนวกหูซะจริงเลยอายุมิที่เห็นโมริโคโกโร่ตอบกับโคนันอย่างนั้นจึงไม่พอใจก็เลยเตะตัดขาโมริโคโกโร่ไปหนึ่งทีจากนั้นโมริรันก็ได้เข้ามากอดโคนันคุงแล้วก็บอกว่าไม่ได้นะจ๊ะโคนันคุงอย่าไปเกะกะการสืบสวนสิแต่ถ้าเป็นชินอิจิแล้วก็คงจะแก้คดีนี้ได้สบายแน่ๆเลยเขาหายไปไหนของเขาก็ไม่รู้นะโคนันพอเห็นรันพูดอย่างนั้นก็ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาหรอกนาไม่ต้องไปเป็นห่วงเขาหรอกโมริรันตกใจแล้วก็บอกว่าเอ๊ะโคนันทำหน้าตาเลิ่กลั่กเพราะว่ารู้ตัวอีกทีตัวเองก็หลุดปากไปแล้วแล้วก็พูดกลบเกลื่อนกับโมริรันว่า บางทีนะครับยูโกะหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบแล้วก็พูดว่าแหมจะให้ฉันพูดสักกี่ครั้งกันฮะบอกว่าฉันไม่เคยมาห้องนี้ยังไงล่ะจากนั้นก็หยิบรูปปั้นเทพีเสรีภาพซึ่งมันก็คือไฟแช็กนั่นเองเอามาจุดบุหรี่ทันใดนั้นเองโคนันได้เห็นถึงพฤติกรรมที่น่าสงสัยของคุณยูโกะเลยพูดขึ้นมาว่าแหม่ไฟแช็กนั้นแปลกจังเลยนะครับพี่สาวไม่เคยมาที่นี่แท้ๆแต่ดันอุตส่าห์รู้ว่ามันเป็นไฟแช็กอีกอะยูอิโกะถึงกับตกใจทำบุหรี่ตกพอสารวัตรเมงุเระและโมริโคโกโร่ได้ยินอย่างนั้นก็ถามสวนคุณโยโกะไปว่าจริงด้วยทำไมคุณถึงได้รู้ล่ะสารวัตรเมงุเระพูดยูอิโกะตอบที่บ้านคุณรู้จักนะมีแบบนี้นะสิสารวัตรเมงุเระบ้านไหนอย่างนั้นเหรอครับยูอิโกะ คือว่าโคนันก็เลยถามคุณโยโกะว่าผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเลยไม่รู้จักว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนโมริโคโกโร่ก็เลยสวนถามคุณยูโกะว่าจะว่าไป เธอนะรู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหนด้วยนี่หมายความว่าคุณอิเซคาวะยูโกะเป็นคนร้ายละสิคุณต้องการให้เกิดข่าวซุบซิบในห้องของคุณโยโกะก็เลยฆ่าผู้ชายคนนั้นในห้องนี้โยโกะไม่ใช่นะไม่ใช่ฉันไม่ได้ฆ่าเขาฉันแค่ผลักเขาเพราะว่าเขาเข้ามาลวนลามฉันเท่านั้นจริงอยู่ว่าฉันเคยเข้าห้องนี้หลายครั้งแล้วฉันเปิดห้องนี้ด้วยกุญแจสำรองที่ปั๊มมาเพื่อจะหาข้อมูลไปทำข่าวซุบซิบแต่ว่าตอนเที่ยงวันนี้พอเข้ามาในห้องอยู่ๆผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาฉันพยายามขัดขืนสุดชีวิตก็เลยหนีเอาตัวรอดออกมาได้นะโมริโคโกโร่เชอะจริงๆคุณพลั้งมือฆ่าเขาตายละมั้งโยโกะฉันบอกแล้วไงว่าไม่ได้ฆ่าเขาหน่วยพิสูจน์หลักฐานสารวัตรครับเรารู้แล้วว่าผู้ตายเป็นใครนะครับชื่อฟูจิอากิโยชิอายุ 22 ปีหลังจบการศึกษาที่มัธยมปลายโคนันและก็เข้าทำงานที่บริษัทโรงเรียนโคนันงั้นเหรอโมริโคโกโร่ก็เลยถามคุณโยโกะว่ารู้สึกจะเป็นโรงเรียนเดียวกับคุณโยโกะนี่นะผู้จัดการเลยพูดกับโยโกะว่าบังเอิญนะครับใช่ไหมโยโกะโยโกะก็เลยตอบกลับไปว่าฉันรู้จักเขาค่ะยิ่งกว่ารู้จักอีกทุกคนตกใจแล้วโยโกะก็พูดต่อว่าเพราะว่าเขาน่ะเป็นแฟนที่ฉันเคยคบหากันสมัยม.ปลายนะคะทุกคนตกใจแล้วก็บอกพร้อมกันว่าว่ายังไงนะผู้จัดการตวัดโยโกะแล้วก็บอกว่าโยโกะโยโกะได้ขอโทษคุณยามานิชิหรือผู้จัดการนั่นเองฉันปิดต่อไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะสารวัตรเมกุเระหรือว่าคุณฆ่าเขาเพื่อตัดความสัมพันธ์ในอดีตโยโกะไม่ใช่นะคะที่สำคัญนะเขาเป็นฝ่ายบอกเลิกฉันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วโคนันคิดในใจใครกันนะใครคือฆาตกรกันเนี่ยโอกิโนะโยโกะหรือว่าอิเซคาวะยูโกะหรือว่าผู้จัดการยามางิชิโถเอ้ยหลักฐานยังไม่พอที่จะสรุปคดีแฮะอะไรล่ะอะไรที่ขาดหายไปฮะรอยที่พื้นนี่มันฮะเดี๋ยวก่อนห้องนี้ถูกรื้อจนเละแท้ๆแต่ว่าเก้าอี้ยังตั้งอยู่แล้วก็อุณหภูมิที่ร้อนเกินไปของห้องนี้รอบศพก็มีรอยเปียกของน้ำอยู่ที่นิ้วคนตายมีเส้นผมอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วในที่สุดเราก็ไขปริศนาออกแล้วโมริโคโกโร่คนร้ายก็คือแกยามางิชิโมริโคโกโร่คาบบุหรี่แล้วก็เดินทำท่าเท่แล้วก็พูดว่าแกไม่อยากให้คุณโยโกะตกเป็นข่าวเพราะฉะนั้นหมอนี่เลยเป็นตัวเกะกะตอนนั้นเองแกก็เลยนัดให้เขามาพบที่ห้องนี้และก็ฆ่าเขาซะโคนันไม่ใช่คุณยามางิชิไม่ใช่ฆาตกรพวกเด็กๆเกนตะที่เพิ่งตื่นจากการนอนหลับห้องนี้หลับสบายจังมิซุฮิโกะรู้สึกตัวแล้วสินะครับเกนตะคุงโมริโคโกโร่คนร้ายนะก็มีแต่แกเท่านั้นแหละโคนันเตะที่เขี่ยก้นบุหรี่แล้วก็บอกว่าขอโทษนะครับคุณลุงเตะไปชนกับหัวเกนตะคุงเต็มๆเอาแล้วกันโคนันบอกแต่ที่เขี่ยก้นบุหรี่ดันไปชนกับเพดานแล้วก็พุ่งเข้าท้ายทอยของโมริโคโกโร่อย่างจัง <laughs> โมริโคโกโร่ถึงกับเซซาโซเซแล้วก็ล้มลงกับโซฟาโคนันคุงได้ใช้ที่แปลงเสียงหูกระต่ายปรับเป็นเสียงโมริโคโกโร่แล้วก็พูดว่าก็อยากจะพูดอย่างนั้นนะครับแต่มันไม่ใช่คุณยามางิชิถ้าคุณเป็นฆาตกรแล้วมาจ้างผมทำงานให้มาพบศพแล้วก็แสดงว่าคุณเตรียมหลักฐานที่จะบ่งบอกถึงตนเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เอาไว้แล้วคุณโยโกะคุณก็เหมือนกันการที่มีศพอยู่ในห้องอย่างนี้คุณเป็นเจ้าของห้องคุณจะถูกสงสัยเป็นคนแรกเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมหลักฐานที่จะบ่งบอกความบริสุทธิ์ของตนเองไว้อยู่แล้วแต่กลับไม่มีเพราะฉะนั้นจึงตัดออกตามทฤษฎี สารวัตรเมงุเระงั้นคนร้ายล่ะอิเซคาวะยูโกะงั้นเหรอโคนันที่ใช้เสียงโมริโคโลนั่นก็ไม่ใช่ครับถ้าเขาเป็นคนร้ายจริงเขาคงไม่พูดเรื่องที่พบกับผู้ชายคนนี้แน่ๆสารวัตรเมงุเระแต่ว่าที่คุณพูดไว้นะครับเป็นการสันนิษฐานตามหลักจิตวิทยามันไม่สามารถเป็นหลักฐานได้ว่าทั้ง3คนไม่ใช่คนร้ายแต่ว่ายังมีเบื้องหลังอยู่นะครับคุณยามางิชิคุณแกล้งทำเป็นหกล้มแล้วก็ดึงเส้นผมออกจากมือศพสารวัตรเมงุเระอะไรนะนี่แกเป็นฆาตกรจริงๆงั้นเหรอโคนันที่ใช้เสียงโมริโคโกโลไม่ใช่ครับคนที่ถูกลอบแทงข้างหลังกับมีเส้นผมของคนร้ายในมือไม่คิดว่ามันแปลกๆเหรอครับจะว่าไปมันก็สารวัตรเมงุเระพูดโคนันที่ใช้เสียงโมริโคโลคนร้ายพยายามทำให้เหมือนถูกคนอื่นฆ่ายังไงล่ะครับแถมยังต้องการป้ายความผิดให้คุณโยโกะนั่นแหละสารวัตรเมงุเระป้ายความผิดหรือว่าจะโคนันที่ใช้เสียงโมริโคโลใช่ครับคนร้ายก็คือคุณฟูจิเอะตัวผู้ตายนั่นเองแหละครับทุกคนตกใจแล้วก็บอกว่าฆ่าตัวตายงั้นเหรอสารวัตรเมงุเระบ้านะใครจะแทงตัวเองจากข้างหลังได้กันเล่าเป็นกลง่ายๆด้วยการใช้น้ำแข็งยังไงล่ะครับเปิดฮีตเตอร์ให้ร้อนแล้วเอาเส้นผมของคุณโยโกะมาจากหวีแล้วขึ้นไปยืนบนเก้าอี้หันหลังให้กับมีดที่เสียบเอาไว้ในน้ำแข็งแล้วก็ล้มตัวเอาหลังทับไปตรงมีดนั่นที่ข้างตัวของศพยังมีรอยด้ามมีดจมอยู่บนพื้นนะครับส่วนน้ำแข็งที่แตกเพราะแรงกระแทกก็ละลายเพราะอุณหภูมิห้องแต่ว่าคุณฟูจิเอะเขาก็ทำพลาดไปนิดสารวัตรเมงุเระเส้นผมอย่างนั้นเหรอโคนันที่ใช้เสียงโมริโคโลครับคุณยามางิชิที่เจอเข้าก็เกิดคิดว่าฆาตกรคือคุณโยโกะจึงคิดจะช่วยโยโกะแต่ว่าทำไมฟูจิเอะคุงเขาถึงทำอย่างนี้ล่ะบางทีผมคิดว่าคุณฟูจิเอะคุงเขายังคงรักคุณอยู่นะครับโคนันที่ใช้เสียงโมริโคโกโลพูดโยโกะฮะคุณไม่รู้สึกเลยเหรอคุณสองคนมองด้านหลังแล้วเหมือนกันมากเขาเลยคิดว่าคุณโยโกะเป็นคุณโยโกะจึงเข้ามากอดไม่สิคิดจะปรับความเข้าใจมากกว่าแต่ว่าเขาเข้าใจผิดคุณโยโกะที่คิดว่าเป็นคุณโยโกะนั้นเกิดขัดขืนแล้วก็หนีไปความรักที่เขาพยายามไล่ตามกลับกลายเป็นความผิดหวังโยโกะแต่ว่าเขาเป็นคนขอเลิกฉันเองนะคะแล้วทำไมผู้จัดการไม่ใช่หรอกโยโกะที่จริงฉันเป็นคนขอร้องให้เขาเลิกกับเธอเองแหละโยโกะทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะหน่วยพิสูจน์หลักฐานสวัสดิ์ครับเราได้สมุดบันทึกจากบ้านของคุณฟูจิเอะผู้ตายแล้วครับสมุดบันทึกที่ถูกค้นพบเขียนเล่าถึงความทุกข์ทรมานของเขาทั้งเรื่องที่ลืมเธอไม่ได้ทั้งที่แยกทางกันแล้วก็ยังอยากจะพบและอยากจะแย่งเธอคืนมาถึงจะไม่ได้เป็นดาราก็ไม่เป็นไรแล้วอย่างน้อยก็อยากปรับความเข้าใจที่ผิดอยู่และคำสุดท้ายที่ว่าเขาคงทนมีชีวิตแบบนี้ไม่ได้ สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากความโกหกและความเข้าใจผิดและความบังเอิญรวมกันจนกลายเป็นละครเศร้าไปเลยเนี่ยสารวัตรเมงุเระพุ่งไปหาโมริคุงแล้วก็บอกว่านี่โมริคุงเป็นอย่างที่นายสันนิษฐานไว้ทุกอย่างเป๊ะเลยนะต้องมองคุณใหม่แล้วเพราะยอดนักสืบม่านคดีก็ได้ปิดลงตัดฉากมาที่เด็ก3คนที่เดินมาด้วยกันแล้วก็พูดคุยกันว่าคดีเมื่อตอนนั้นน่ากลัวไปหน่อยนะมิซึฮิโกะพูดกับอายุมิว่าถ้าได้เป็นเพื่อนกับโคนันคุงคงได้เจออะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่านี้แน่เลยล่ะเกนตะดีละแบบนี้แล้วก็ต้องดึงเจ้าโคนันมาเป็นเพื่อนเราให้ได้เลยเย้ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับโคนันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ NOnTok ด้วยแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับผมเจอกันบ๊ายบาย